ดาวเสาร์ก็เป็นดาวแก๊สเหมือนดาวพฤหัส แล้วเราบินทะลุมันได้ไหม คำตอบไม่มีทางรอด แต่เอาจริงๆ ชั้นบรรยากาศด้านนอก คุณบินผ่านได้อยู่หรอกนะ เพราะมันยังใส โปร่งเบา จนแทบไม่รู้สึกอะไร แต่พอลงลึกเข้าไปเท่านั้นแหละ ทุกอย่างก็เริ่มโหดขึ้น พายุ ดาวเสาร์ถือว่าเป็นเจ้าของลมแรงที่สุดในระบบสุริยะ บางส่วนพัดเกิน 1,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เทียบกับโลก พายุที่แรงที่สุดบนโลกแค่ 400 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง แทบไม่ถึง1ใน 4 ของดาวเสาร์เลย แต่ถ้าลึกลงไปอีก ไฮโดรเจนจะเริ่มกลายเป็นไฮโดรเจนเหลว และลึกกว่านั้น กลายเป็นไฮโดรเจนโลหะ สถานะแปลกประหลาดที่ไม่มีบนโลก แกนกลางล่ะ เราอาจคิดว่ามันเป็นแกนแข็ง หรือกึ่งของเหลว ผสมหินและน้ำแข็ง แต่ยังไม่รู้แน่ๆว่าแข็งแค่ไหน เพราะอุณหภูมิที่นั่นอาจสูงถึง 11,700 องศาเซลเซียส ร้อนกว่าพื้นผิวดวงอาทิตย์ซะอีก แล้วคุณรู้ไหม นาซาเคยสั่งให้ยานแคสซินี ดิ่งลงสู่ดาวเสาร์จริงๆ แบบตั้งใจ มาดูกันว่ายานจะอยู่รอดได้นานแค่ไหน เมื่อยานเข้าสู่ชั้นบรรยากาศที่ประมาณ 1,915 กิโลเมตรเหนือยอดเมฆ โดยความเร็วสูงถึง 113,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงแรกชั้นบรรยากาศยังเบา ยานแทบไม่รู้สึกอะไร แต่พอเข้าไปประมาณ 1,500 กิโลเมตรเหนือยอดเมฆ ทุกอย่างเปลี่ยนไป แรงดันและอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว พายุรุนแรงทำให้ยานแกว่งสะบัด แรงเสียดทานทำให้ชิ้นส่วนภายนอกร้อนจนเริ่มไหม้ และนี่แหละคือช่วงเวลาเผาไหม้เต็มรูปแบบ หลังจากเข้าสู่ชั้นลึกไม่ถึง 30 วินาที สัญญาณสุดท้ายถูกส่งมาถึงโลก ยานเริ่มแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และจมหายไปในชั้นลึกของดาวเสาร์ เหมือนดาวตกที่ถูกกลืนเข้าไป สรุปง่ายๆ คือ ถ้าคุณลองบินลงไปในดาวเสาร์ คุณจะหายไปจากประวัติศาสตร์เร็วกว่ายานแคสซินีซะอีก